จังหวัดร้อยเอ็ด มอบอุปกรณ์การแพทย์พระราชทานกว่า 2,500,000 บาท ช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางและผู้สูงอายุในจังหวัดร้อยเอ็ด บ่ายวันที่ 17 กรกฎาคม 2568 นายพิชยา ตุลซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีมอบอุปกรณ์การแพทย์พระราชทาน ในพระนามาภิไธย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยมีผู้ว่าการภาคสโมสรโรตารี่ ภาค 3340 นายกสโมสรโรตารี่ร้อยเอ็ด พร้อมด้วยสมาชิก ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาการเด็กราชนครินทร์จังหวัดเชียงใหม่ หัวหน้าส่วนราชการ และหน่วยงานภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐ เอกชน และภาคประชาชนเข้าร่วม ณ โรงเรียนขัตติยวงศา อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โครงการนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ได้แก่ กรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข สถาบันพัฒนาการเด็กราชนครินทร์จังหวัดเชียงใหม่ สโมสรโรตารี่ร้อยเอ็ด ภาค 3340 โรตารี่สากล สมาคมแม่บ้านสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด ชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ด มูลนิธิพัฒนาการเด็กราชนครินทร์ในพระราชูปถัมภ์ บริษัท ICC International จำกัดมหาชน และหอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งมีมูลค่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มอบครั้งนี้รวมทั้งสิ้น 2,534,103 บาท 42 สตางค์ มีเป้าหมายเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการและผู้สูงอายุในพื้นที่ ครอบคลุมทั้ง 20 อำเภอของจังหวัดร้อยเอ็ด นับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สะท้อนให้เห็นถึงพลังของความร่วมมือร่วมใจ ที่มุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนกลุ่มเปราะบางอย่างแท้จริง โครงการนี้ยังสอดคล้องกับอุดมการณ์แห่งโรตารี่คือ การสนับสนุนและส่งเสริมการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสาธารณะ โดยไม่หวังผลตอบแทน สโมสรโรตารี่ยังคงยึดมั่นในพันธกิจด้านการพัฒนาชุมชน ส่งเสริมคุณธรรม และให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนที่ขาดแคลนอย่างต่อเนื่อง